สวัสดีค่ะ FC ทั้งหลายวันนี้เจ๊วันกับ
ตีทั้งหลาย
อุ้ย
เพื่อนเพื่อนๆอ่า
หมดเส้นมันนิ่มดีว่ะ เออ
ยุคโควิดไปไหนไม่ได้ นี่อยู่บ้านสงกรานต์นี่ กินสุกี้ยากี้กันเองเลยทำกินกันเลย นี่อยู่กับร้านเนี่ย อืมอ้าวเจ๊ก็จะกินมั่งนะนะ
พี่เคยพี่เคยกินไอ้นี่ป่ะเส้นเด้งอ่ะเส้นเด้งอ่ะ
อ้าว
โอ้โหอันนั้นยิ่งอร่อยใหญ่เลยพี่เอ้ยเออที่มันเขียนเอ่ออะไรวะเดี๋ยววันหลังจะซื้อมาให้ดูเอามาใส่หลังทำสุกี้จะใส่อันนั้นน่ะไม่ค่อยใส่ไอ้นี่อ่ะอันนั้นก็อันนั้นก็ของเวียดนามเหมือนกัน
เหรอ
อ่าไปไหนไม่ได้กินเลย
ว่าเวลาไอ้นาแดกมันให้น่ะ มันบอกว่าพี่โอ่งเอาไปทำนะทำร้านน้าอร่อย
อะไร
เส้นแบนๆมีใครเส้นก๋วยจั๊บเวียดนาม
อ้าว
เผ็ดใช่ไหมล่ะ
มากินด้วยกันค่ะ
บอกแล้วลืมบอกไปว่าอย่าใส่เยอะไอ้นี่รสนี้เป็นเผ็ด
อืมอร่อยฮะ
เอามึงใส่ยังไงน้ำจิ้มอ่ะ
ได้แล้ว ได้แล้วได้น้ำแล้ว
กูหยอดนิดเดียวมันเผ็ดนางหลงก็ไม่แดกหรอกนะพี่มึงย่างเนื้อให้มันก็วางไว้นู่นชิ้นหนึ่ง
มันกินได้แอลกอฮอล์
ว่าไม่เผ็ดว่ะหนาวอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มาก็ด่าเลยไอ้ไอ้ไอ้หยิก
เออ
อยู่ถึงนี่แล้วออกมาออกมาเลยว่ะ
พูดไม่พอหรอก
กูไม่มีเวลา
เฮ้ยมันท่าเขาได้ยิน
ไอ้ไอ้นี่มันพูดไม่พอหรอก
อ้าวแบงค์ไปนั่งนู่นไม่กลัวไม่อยากออกทีวี
อ่ะ
ไม่อยากเอออืม
เผ็ด
เผ็ดสิลืมบอกไปว่าอย่าใส่เยอะ
เออนิดเดียว
ต้องเหยาะนิดเดียว
แต่รสชาติดีนี่น้องแบงรสชาติดีนะ
ไอเนี้ยรสชาติโออร่อยมันชุดสูตรดั้งเดิมแต่ว่าถ้าไอที่มีงานอ่ะไม่อร่อยมันหวาน
เหรอ
อืมที่มีงานมันหวาน
ไม่เผ็ดเหรอ
กินไม่กินไม่อร่อย
ไม่เผ็ดเหรอ
มันเผ็ดอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันออกหวานเยอะเกินเผ็ดมากกว่านี้อีกแต่มันมีงาแล้วออกหวานมันหวานมากกินไม่อร่อย
เหรอ
อืมมันสองนาที เอาเอาให้ได้สิบนาที
ว่ะ
อืม
มันก็มองเห็นไอ้นี่สิโต๊ะอ๋อ
ไอ้บัน
ฮะ
หมูอยู่ล้นด้วยตีน
พี่สาวเห็นหมูหล่นอีกแล้ว เออ ตาย อืมอ่ะ นี่ก้มเห็นเลย เห็นกันนี่แหละ
อ่ะ
FC มากินด้วยกันค่ะ
อืม
มึงทำไมไม่เรียกลุงพลด้วย <laughs> เห็นไปเป็น FC ลุงพล มึงไม่เรียกลุงพลมาด้วยนะ
เพื่อนบอกให้เรียกลุงพลป้าแตนมากินด้วย ญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่ ไปไหนไม่ได้ค่ะ ญี่ปุ่นก็ตอนนี้ก็อันตรายมาก
ติดกันให้ละนาวเหมือนกัน
เอ่อเพื่อนรุ่นเอ่อรุ่นเดียวกันเนาะอยู่ในโคฟุติดกันเจ็ดคนแล้ว วันนี้ขึ้นไปกี่คนแล้วก็ไม่รู้
ออก
ไม่กล้าออกไปไหนค่ะ
ออกออกข่าวโทรศัพท์สองสองคนเองนะ
ตอนนี้เขตบ้านเราขึ้นเป็นพันกว่าแล้วนะ
ดู ฟังมันปิดนี่
อืมแต่ถ้าปิดมันไม่ได้แล้ว
ไอ้ไอ้แดงอะนะไอ้ไอ้ไอ้แดงอะที่เมื่อก่อนอะไม่ใหญ่สมัยอะ
เออเออ
อยู่ใส่ตมาวันนี้มันโทรมาเฮ้ยวง
ติดเหรอ
เอ่อโคฟูอะติดโคโรนา
มันปิดข่าว
สองคนเองนะ
มันปิดข่าว
สองคนต้นตีนอะไรโอ้โห
เป็นสิบแล้ว
มัน นับไม่รู้ว่า
สองคนต้นตีน อ๋อไม่สองคนต้นตีน
บอก
ภาษาไทยวันละค
และแล้วกูก็ลืมไป
ดีไม่ไหนดมดี
ว่าอีแดง
อืม
สองคนที่ไหนล่ะมึงมึงยังมา
มันปิดข่าว
เออกูกูยังไม่ไปหรอกถ้าถ้าหายกันหมดเมื่อไหร่บอกกูด้วยนะกูจะ
ก็บ้าน
ำปี
ได้ไป
เรา
น้าก็ไม่หายหรอก
จังหวัดไหนวะตายเป็นร้อยกว่าคนน่ะ
มึงดูปลาสุพรรณก็ติดแดงรู้เลย
แดงตั้งนานแล้ว แดงตั้งแต่ปีที่แล้วสุพรรณน่ะสั่งปิดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
สี่สิบเอ็ดคนสุพรรณ
ก็พอหลานกูไปจ่ายค่าที่เสร็จมันก็สั่งปิดจังหวัด <laughs> หลานกูบอกดีนะนั่นหลังที่เอาเงินไปจ่ายเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ
อ่า
สั่งปิดจังหวัดเลย
เพราะว่าอะไรอ่ะ อันตรายไงนี่นี่ถ้าถูกหวยได้กินมากกันนี่
อืมนี่ไม่ถูกหวย
ยังไม่ถูก
ไอ้ร่างคำ
ซื้อซื้อห้าห้าออกห้าหก
ไม่ใช่ไอ้หลงว่ามาเว้ยเขาเข้ามา ก็ถามกินเนื้อย่างเลยในโอกาสอะไร ก็พี่หวงแกถูกหวยอ้าวหวยมันถูกก็เหรอ ว่า
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ได้นะพูด
หวยหวยมันยังไม่หวยมันยังไม่ถูกหวยมันยังไม่ออกเลยว่าเลขอะไรอ่ะเขาเขากินก่อน
ลอตเตอรี่ค่ะ
พอหมอ
ที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีลอตเตอรี่นะคะ
พอหมอบอกว่า กินให้หนักๆมันขึ้นเข้าโอ้แล้วกินทุกอย่าง
อืม
แต่กินไม่ได้สักอย่าง
กุ้งอร่อยดีนะ
ซื้อกูว่าจะไปซื้อหวยญี่ปุ่นร้านนั้นน่ะที่ริวโอไม่ได้ไปซื้อสักที เราเลือกเองได้ไง ไม่ต้องไปบอก
อ่า
เออใช่
เขาว่าเอาอะไรเราหยิบเองเราเขาบอกว่าจะเอาเลขอะไรเองเออ
เอาวางไว้ให้เราหยิบเอง
แต่ถ้าเราไปซื้อ ตามตู้ตามที่มันอยู่หน้าช็อปอ่ะเขาหยิบให้เราหยิบเองไม่ได้ แต่ตรงริวโอเขาเลือกเองได้เหมือนเมืองไทยอ่ะ
เป็ดสุดซาสุดซา
จะว่าไปกูก็ว่าอยากนินทาเห็นเปิดไอ้นี่อยู่ ไอ้ไอ้ล็อบบี้ก็มั่วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็วุ่นวายเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ปิดสิบนาทีขนาดนี้หาแล้ว
สิบนาทีมันยาวขนาดไหนวะ
ก็สิบนาทีอะดูกันสิบนาทีอะ
สิบนาทีจบปะเหรอ
อ่าสิบนาทีจบ
เอากูปิดไฟแล้วกูเปิดให้ไฟมันไม่เดือด
เอาแค่นี้ ไป อยากกินเทศนี้
ไอ้เด็กเด็กไอ้ร่างไอ้ร่างเข้าบ้านนะวะไอไอโฟนสิบสามเนี่ยนะ
จริงๆจริงๆใน
อืม
ถ้ามันออกเนี่ยนะ
ไม่ต้องใช้ไวไฟ
ไม่ต้องใช้ไวไฟไปเมืองไทยก็ไม่ต้องใช้
เหรอ
เออเพราะก็เด็กส่งไอ้ไอ้นั้นไปทั่วโลกแล้ว
ก็เห็นของไอไออะไรอะปัญญาปันสุกอะที่มันแถมไอไอไอ S N N I หาอะไรโทรศัพท์อะไรยี่ห้ออะไรน่ะ มันบอกว่ามันให้ฟรีเน็ตปีหนึ่งให้ใช้ฟรีปีหนึ่งอะไร ไม่ต้องไปซื้อเน็ต ไม่ต้องไปเติมเน็ต ที่มันแจกโทรแจกของแล้วก็แจกโทรศัพท์ด้วยอะ
เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นก็มีไม่อยู่ปีให้ใช้กันเลยฟรีๆอะ
เออ เหรอ
แต่ต้องซื้อก็ควรอ่ะ
ไม่ซื้อหรอก
อืม
อืมกูใช้อันนี้แหละ ใช้แม่งเปลี่ยนบ่อยๆ ไม่ไหวอ่ะมานั่งผ่อนเสียตังค์เสียดายตังค์สิบกว่าใบ ก็
นี่สิบสี่มา
ไอ้พงษ์อ่ะมันซื้อโทรศัพท์ของสมาร์ทโฟนซื้อกับผัวไอ้จิ๋วอ่ะครั้งแรกก็ซื้อมังสองใช่ไหมแต่เรามีซิมอยู่แล้ว ตอนแรกมันใช้โดโคโมของของของไอเนี่ยแอปเปิลนั่นแหละ โอ้ใครจะมานั่งผ่อนไหวปีหนึ่งเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังยังผ่อนเครื่องเก่าไม่หมดมาพังเครื่องใหม่แล้วก็เงินมันก็ถมถมมาใช่ไหม
เออเออ
อันนี้ก็เลยโทรไปหาผัวไอ้จิ๋วซื้อสมาร์ทโฟนแม่มนี่แหละบอกว่าซื้อมันก็เลยเอาซิมมาใส่ แล้วเครื่องซื้อมาเครื่องหนึ่งใช้ได้ปีหนึ่งพังอีกแล้ว นี่เมื่อวันที่สี่เพิ่งจะสั่งซื้อใหม่เครื่องใหม่อีกแล้วมีสี่กล้อง
เออ
ถามจะไปถ่ายอะไรวะสี่กล้องอ่ะ
ปัจจุบันจิ๊บปัจจุบันจิ๊บอะไรวะกล้องเต็มไปหมด
เออ มีกล้องสี่อันน่ะ แล้วตอนนี้แต่แค่แค่ใบสามเองนะ แล้วเราก็เอาซิมเราไปใส่บอกใช้อย่างเงี้ยแหละถูกๆ พังแล้วมันก็ไม่เสียดายทิ้งไปเลยแค่ใบสาม โอ้ มาซื้อเครื่องละสิบใบมาใช้สิบสามสิบสามไอโฟนสิบสามสิบสี่มานั่งผ่อน กูยังใช้หกอยู่เลย
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็
ค่ะไปเถอะปิดเถอะค่ะเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะ.
ก็เจอคลิปหน้าค่ะ